Je suis trop loin pour toi.
สวัสดีน้องๆเด็กอนุบาลทุกคนนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาสุ่มเซต เพนออฟเพล็ก นะครับ ก็จะเป็นกล่องสุ่มตัวนี้นะครับ มาดูกันว่าพี่จะหมดไปกี่เพชรนะครับ ไปรับชมกันเลย
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold.
ตอนนี้พี่ก็ได้สุ่มโทเค็นครบ 80 โทเค็นแล้วนะครับ ก็สามารถแลกชุดได้แล้วนะครับ เพราะว่าชุดนี้มันใช้โทเค็น 80 โทเค็นนะครับ โอเค พี่ก็จะมากดแลกเลยนะครับน้อง เย้ ตอนนี้พี่ก็ได้ชุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเซ็ต เพนออฟเพล็ก นะครับ สวยหรือไม่สวยยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับ พี่ก็จะกดใช้ทันทีเลยนะครับ พี่ก็ได้ชุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับชุดตัวนี้พี่ก็หมดเพชรไปประมาณ 1,600 เพชรเลยนะครับ พี่ก็จะมาขอตัวแต่งชุดแบบตรีมสงกรานต์นะครับน้องๆ ไปรับชมกันเลยว่ามันจะเท่แค่ไหนนะครับ
I'm alone, I'm alright.
การแต่งชุดของพี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะใส่เป็นเซต Summer Wave แล้วก็เป็นทรงผม เพนออฟเพล็ก แบบหล่อเท่นะครับน้องๆ กิจกรรมที่พี่เล่นก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ รักทุกคนจุ๊บๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย